นี่มาแล้วมาลองกันมาลองมาลองกันมาลองกันมาลองกันตูไม่กินเหรอ ไม่กินเหรอฮะมา ขอบคุณฟาร์มฮัสกี้ยูไนเต็ดฟาร์มไซบีเรียนคุณภาพ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองทำคุกกี้ให้น้องๆกันนะคะอุ้ยอะไรเนี่ย เราเริ่มจากบดกล้วยก่อนเลยนะคะใช้กล้วยหอมแบบงอมๆเลยมันจะได้หวานๆนิดนึง บดมาแล้วจะเป็นแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลย แอบใส่น้ำผึ้งให้นิดหนึ่งนะคะ ใส่ข้าวโอ๊ตป่นลงไปเลยนะคะอันนี้เป็นข้าวโอ๊ตออร์แกนิก นี่ แล้วก็คนให้เข้ากัน ผสมข้าวโอ๊ตกับกล้วยแล้วก็น้ำผึ้งเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะนี่ อย่าลืมใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะได้แบบนี้เลยนี่มาดมกันนะ หอมมากเลยเราก็มารีดแบบนี้ พี่โพอยากกินคุกกี้พี่บัวอย่ามาไล่นะพี่โพอยากกินแล้วอ่ะพี่โพอยากกิน
โอ้ เร็วเร็ว พี่บัวตีนะ
ดูทุกคนก็อยากกินแล้วรออยู่
ยังเดี๋ยวนี้มันจะ
ได้พิมพ์แบบนี้มานะคะเดี๋ยวเราเอามากดในนี้กันนี่ ให้พี่บัวกด <laughs> นี่ค่ะมาดูฝีมือแม่บ้าน
แล้วก็กดลงไปอย่างนี้
ใช่
แล้วก็ดึงขึ้นมาเหรอ
ปั๊มก่อน
ปั๊มไม่ต้องเอาออกไหม
ลองเอาตัวปั๊มออกดูก่อนว่ามันเป็นลายไหม เป็นลายน่ารัก โอเคแล้วก็เอาอันนี้ออก
ไอ้ทีเราก็กดก็อบไปเนี่ย
พี่บัวคือประหยัดแป้งมากนะคะเอาจนเม็ดสุดท้าย ไม่ยอมไม่ยอม เซียนและเข้าขั้นเซียนแล้วนี่ ไม่มีที่วาง ที่เต็มจ้ะ กดเสร็จแล้วนะคะ นี่มาดูลายกัน เดี๋ยวเราเอาไปเข้าอบกันเลย เข้าเตาอบเรียบร้อยนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าจะรอดไหม อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเรารอเย็นแล้วเราค่อยมาลองชิมก่อนที่จะเอาไปให้เด็กๆนะ มายังพร้อมยังนี่มาแล้ว มาลองกันมาลองมาลองกันมาลองกันมาลองกันตูไม่กินเหรอ ไม่กินเหรอ มา พี่ลิมอยากกินมากเลยพี่ล่าก็อยากกินใครอยากกินนั่งลงลูกนั่งลงพี่โพนั่งลงนั่งลง นั่งลงค่ะ นั่งลง อ้าวพี่เบฟนั่งลงเร็วๆสอนน้องด้วย นั่งลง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  ตูไปไหนเนี่ย
ก็ที่ตูไง
อ้าว นั่งลงนั่งลงโอ้ยเอาพี่เบฟ พี่เบฟเอาไปก่อน นี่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 โอ้ย ดีดีดี ดีดีตูตูตูครับตูนี่ นี่นี่นี่ว้าย อร่อยหรือเปล่าอ่ะฮะ อร่อยหรือเปล่า ว่าขอเพิ่มเหรอหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอตูหมดยังเอ้ยอร่อยอะสรุปอร่อยอะป่ะ ฮะอร่อยไหมเนี่ย <laughs> พี่ล่ามาขอเพิ่มเอาพี่ล่าเอาไป พี่ลิฟ ดีๆสิลูก เดี๋ยว ตู ตู พี่โพ นี่ค่ะชอบมากชอบมาก เนี่ยตัวเขาว่าอร่อยนะคะอร่อยเนี่ยอร่อยเหมือนขนมขายเลยเนี่ยมีทำอร่อยมากเลยนะเนี่ยชอบมากเลยเนี่ยชอบมากเลยพี่บอกก็ชอบมากเลยแล้วพี่ล่าหมดไปแล้ว หมดแล้วขออีกได้ไหม ขออีกได้ไหม อย่าไปแย่งกันลูก เอามองพี่บอกก็หมดแล้วขออีกได้ไหม ถ้าหมดแล้วขออีกได้ไหม <laughs> นี่นะคะเดี๋ยวเราก็ใส่กล่องเก็บไว้ได้ใส่กันชื้นไว้เลย มาอีกแล้วพอแล้วพอแล้วบอกว่าพอแล้วพอแล้วลูก
อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ